สวัสดีค่ะ ปริมปานวนิชนะคะ กับรายการ Fund Spot รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกในกองทุน Top Pick จากบล.เกียรตินาคินภัทรค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe EDGE Invest กันก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงกองทุนหุ้นไทยตัวท็อปค่ะ ซึ่งปริมนะคะจะมารีวิว ที เอส เอฟ กองทุน TISCO Strategic Fund นั่นเองค่ะ ทางบล.เกียรตินาคินภัทรเรานะคะ เวลาที่จะเลือกกองทุนมาเป็น Top Pick เนี่ยเราก็จะมีเครื่องมือในการที่เป็นแกนหลักค่ะ ซึ่งนั่นก็คือ สี่ พี ค่ะ ซึ่ง P แต่ละตัวนะคะก็จะประกอบไปด้วยองค์ประกอบดังนี้ เรามาเริ่มกันที่ P ตัวที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือปรัชญาในการลงทุนค่ะ อย่างกองทุน ที เอส เอฟ เนี่ยเขาก็มีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า ที่จะเป็นผู้ชนะในการลงทุนค่ะ ซึ่งผู้ชนะในที่นี้นะคะ เขาก็ต้องการที่จะสร้างผลตอบแทนให้เป็นผู้ชนะในตลาดค่ะ ผ่านกระบวนการนะคะที่เขาจะมีการคัดสรรต่างๆ ซึ่งก็จะเป็นตัว P ตัวที่สอง ก็คือ Process ล้อไปกับปรัชญาการลงทุน โดยมีการลงทุนแบบเข้มข้น กระจุกตัว เน้นหาหุ้นตัวที่มีโอกาสเป็นผู้ชนะ โดยดูจากหุ้นของบริษัทที่มีศักยภาพการเติบโตสูง ผลประกอบการดี และมีระดับราคาที่เหมาะสม เอาชนะตลาดได้ ซึ่งนอกจากจะดูที่หุ้นรายตัวแล้ว ยังดูภาพใหญ่นั่นคือตัวอุตสาหกรรมประกอบด้วย จาก Fund Fact Sheet นะคะ ปัจจุบันสัดส่วนการลงทุน เน้นหนักลงไปที่กลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานและสาธารณูปโภค กลุ่มพาณิชย์ เงินทุนหลักทรัพย์ และยังมีการลงทุนในกลุ่มปิโตรเคมี ธนาคารและอื่นๆค่ะ ทีนี้นะคะ ห้า อันดับแรกที่กองทุน ที เอส เอฟ เข้าลงทุนตอนนี้ ได้แก่หุ้นสามัญของบริษัทเอสโซ บ้านปู บัตรกรุงไทย กัลฟ์ Energy Development แล้วก็หุ้นสามัญของบริษัท Indorama Venture ค่ะ สำหรับกระบวนการที่เป็น process นะคะ เขาจะควานหาหุ้นเลยค่ะ ที่มองว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยมีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้สูง หลังจากนั้นนะคะ ก็จะนำมากรองล่อน โดยที่ดูว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยมีผลประกอบการที่ดีไหมนะคะ สามารถที่จะเติบโตได้สูง และก็อยู่ในระดับราคาที่เหมาะสมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทางทีมงานที่มากด้วยประสบการณ์ ก็จะเป็น P ตัวที่สาม คือ People นะคะ เขาก็จะมาคัดสรรกองทุน โดยเวลาที่เขาคัดสรรเนี่ย นอกจากจะดูที่หุ้นรายตัวแล้วเนี่ย ยังดูภาพใหญ่ค่ะ นั่นก็คืออุตสาหกรรมด้วย ว่าในอุตสาหกรรมนี้หุ้นตัวนี้เนี่ยและโอกาสการเติบโตเป็นยังไงค่ะ และสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ performance ค่ะ จาก track record ที่ผ่านมาค่ะ กองทุน ที เอส เอฟ สามารถสร้างผลตอบแทนได้อย่างโดดเด่น เอาชนะ benchmark ซึ่งก็คือ Set Total Return Index ในระยะ สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี แต่ว่าพอมาดูในภาพสั้นๆ ถ้านับกันตั้งแต่ต้นปี หรือช่วงระยะ หนึ่ง เดือนเนี่ย ก็ต้องบอกว่ากองทุน ที เอส เอฟ ก็ให้ผลตอบแทนที่ติดลบลงไปมากกว่าตลาดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งก็มาจากนโยบายการลงทุนแบบกระจุกตัวอย่างเข้มข้นของเขานะคะ ในภาวะตลาดแบบนี้ ถ้าแทงถูกก็อาจจะชนะเยอะ แต่ถ้าพลาดก็อาจจะแพ้ได้เยอะเช่นเดียวกันค่ะ แล้วใครล่ะที่เหมาะสมจะลงทุนในกองทุนกองนี้นะคะ กองทุนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเสี่ยงนิดนึงค่ะ ก็จะเหมาะกับนักลงทุนที่เป็นสายซิ่ง มีความชื่นชอบนะคะในหุ้นไทย โดยเฉพาะในหุ้นขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่ค่ะ ชอบความหวือหวาหน่อยนะคะ แล้วก็ไม่ได้สนใจว่าจะต้องให้ผลตอบแทนเป็นไปตาม index ด้วยค่ะ แต่ก็ต้องขอเตือนไว้นิดนึงนะคะ ว่ากองทุนกองนี้เนี่ยในระยะยาวอาจจะให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีค่ะ แต่ว่าก็มีการกระจุกตัวนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าทางทีมผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขาแทงถูกก็อาจจะทำให้ได้รับผลตอบแทนที่ดีมากไปเลย แต่ถ้าหากว่าผิดเนี่ยก็อาจจะทำให้ผลตอบแทนเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะต้องมีการจัดพอร์ตการลงทุนให้เหมาะสมด้วยนะคะสำหรับนักลงทุนสายซิ่งที่สนใจในกองทุนนี้นะคะ อย่าเพิ่งปิดค่ะ เรามาฟังคุณกันติพัฒน์วงศ์สุคน Head of Wealth Advisory จากบลจ.ทิสโก้ มาพูดถึงกองทุนนี้ต่อให้เราฟังกันเลยค่ะ
สำหรับกองทุน Tisco Strategic Fund เรามุ่งเน้นลงทุนในหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดี โดยมีการลงทุนในหุ้นไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราเน้นในเรื่องของ Active Management โดยสิ่งที่เราโฟกัสอย่างมากก็คือการเลือกสรรหุ้นนะครับ โดยใช้หลักการของ Bottom up Approach นั่นคือการหาปัจจัยพื้นฐานของหุ้นแต่ละตัว โดยยังคำนึงถึงภาพรวมของภาวะ เศรษฐกิจของประเทศไทย หรือที่เรียกว่า Top Down Approach ซึ่งคำนึงถึงปัจจัยพื้นฐานของเศรษฐกิจไทยประกอบด้วย โดยกองทุนจะคัดเลือกหุ้นที่มาอยู่ในพอร์ตมี expected growth สูงกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดหุ้นโดยรวม กองทุน Tisco Strategic Fund สามารถสร้างผลตอบแทนอย่างโดดเด่น เอาชนะ Benchmark ที่เป็น Set Total Return Index ในระยะเวลา สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี หรือแม้กระทั่งตั้งแต่จัดตั้งกองทุนในปี สองห้าสี่เจ็ด เป็นระยะเวลาทั้งสิ้น ยี่สิบสอง ปี ซึ่งผลการดำเนินงานที่โดดเด่นมาจากนโยบายการลงทุนที่เน้นโฟกัสการลงทุนในบริษัทเพียง สิบถึงสิบห้า บริษัทเท่านั้น ซึ่งหุ้นที่อยู่ในกองทุนผ่านการคัดเลือกโดยผู้จัดการกองทุนที่มีประสบการณ์อันยาวนาน ยืนยันด้วย Morning Star ห้า ดาว และหลายรางวัลที่กองทุนได้รับ สำหรับมุมมองการลงทุนต่อจากนี้ ตลาดหุ้นไทยนับจากต้นปี สองพันยี่สิบสอง ถือว่าแข็งแกร่งเมื่อเทียบกับตลาดหุ้นในต่างประเทศ โดยในช่วงต่อจากนี้ตลาดหุ้นไทยมีปัจจัยหนุนจากเศรษฐกิจไทยที่เติบโตดีขึ้น โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยว ที่คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในประเทศไทย ในปีนี้ใกล้เคียงระดับ สิบ ล้านคน และจะเพิ่มขึ้นไปถึง ยี่สิบ ล้านคนในปี สองพันยี่สิบ สาม โดยสมมติฐานนี้ยังไม่รวมนักท่องเที่ยวชาวจีนที่มีโอกาสเปิดประเทศในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจไทยถือว่าแข็งแกร่งเมื่อเทียบกับเศรษฐกิจในหลายประเทศที่มีโอกาสเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยในปีหน้า นอกจากนี้ยังคาดว่าจะมีเม็ดเงินลงทุนจากสถาบันในประเทศและนักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนในช่วงที่เหลือของปี โดยถึงแม้ว่านักลงทุนต่างชาติจะมียอดซื้อสุทธินับจากต้นปีถึงกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาท แต่ก็ยังถือว่าเป็นจำนวนเงินที่น้อยกว่าเมื่อเทียบกับที่นักลงทุนต่างชาติเคยขายออกไปในช่วงเกิดโควิดระบาด โดยผลการดำเนินงานของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยที่ยังคงแข็งแกร่ง ถือเป็นอีกปัจจัยที่ยังดึงดูดเม็ดเงินนักลงทุนต่างชาติให้กลับมาลงทุนในช่วงที่เหลือของปี ส่วนเม็ดเงินจากสถาบันในประเทศที่มียอดขายสุทธิในตลาดหุ้นไทยนับจากต้นปีมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท มีโอกาสกลับเข้าซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทยในช่วงที่เหลือของปีเช่นกัน เนื่องจากในช่วงที่เหลือของปีถือเป็นโค้งสุดท้ายในการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีผ่านการซื้อกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ และ เอส เอส เอฟ โดยถึงแม้นโยบายการลงทุนของทั้งสองกองทุนจะลงทุนได้ในทุกสินทรัพย์ไม่จำกัดแต่เพียงหุ้นไทยเท่านั้น แต่ทั้งกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ และ เอส เอส เอฟ ที่มีนโยบายลงทุนในหุ้นไทย ถือว่ายังมีสัดส่วนค่อนข้างสูง จึงคาดว่าในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี จะมีเม็ดเงินจากสถาบันในประเทศไหลเข้าหุ้นไทยเหมือนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา รวมถึงในปีหน้าการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้น ยังถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสนับสนุนที่ทำให้เกิด Election Rally ในตลาดหุ้นไทยได้ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยมักจะปรับตัวเพิ่มขึ้นก่อนการเลือกตั้ง สามถึงหก เดือน อย่างไรก็ดีความเสี่ยงของตลาดหุ้นไทยยังมีความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอก โดยเฉพาะการปรับตัวเพิ่มขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนโยบายและเงินเฟ้อสหรัฐ รวมถึงความเสี่ยงที่เศรษฐกิจโลกมีโอกาสชะลอตัว ที่มีโอกาสกระทบกับตลาดหุ้นไทยด้วย โดยสถานการณ์ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นทั่วโลก ทำให้ตลาดหุ้นไทยถือเป็นอีกหนึ่งตลาดหุ้นที่จะเป็นเหมือนหลุมหลบภัยให้กับนักลงทุน เนื่องจากปัจจัยสนับสนุนที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ และระดับ valuation ของหุ้นไทยที่อยู่ในระดับที่เหมาะสม ถือเป็นโอกาสที่ดีในการลงทุนในกองทุนหุ้นไทย เพื่อกระจายความเสี่ยงในการลงทุน และโอกาสสร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว กองทุน TISCO Strategic Fund มีความเสี่ยงระดับ หก จึงเหมาะกับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูง นอกจากนี้นโยบายการลงทุนของกองทุนจะลงทุนในบริษัทเพียง สิบถึงสิบห้า บริษัท ดังนั้นผลตอบแทนจากกองทุนอาจไม่เป็นไปตามผลตอบแทนของตลาดหุ้นไทยโดยรวม จึงเหมาะกับนักลงทุนที่คาดหวังผลตอบแทนมากกว่าผลตอบแทนการลงทุนในตลาดหุ้นไทย ดังนั้นกองทุนนี้จึงไม่เหมาะกับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ต่ำ และอาจไม่เหมาะสำหรับนักลงทุนที่คาดหวังว่าผลตอบแทนของกองทุนจะเป็นไปตามผลตอบแทนของตลาดหุ้นไทยโดยรวม โดยผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน ความเสี่ยงและคู่มือลงทุน ก่อนตัดสินใจลงทุน ทั้งนี้ผลการดำเนินงานในอดีตมิได้เป็นสิ่งที่ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
และสำหรับนักลงทุนนะคะที่สนใจในเรื่องราวการลงทุน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe EDGE Invest ของเราไว้ด้วยนะคะ
กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง YouTube EDGE Invest เล่าเรื่องลงทุนให้คุณเข้าใจ